เที่ยวกันไหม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 จะไปก็รีบไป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 กับพี่แล้วสบาย
ไปไหนเนี่ย บ้า
พี่พาไปกินตับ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 
ทุเรศ
เฉย ฉันไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเจอนะ
โรคจิตหรือเปล่าเนี่ย หายแล้ว อย่าเข้ามานะ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตับมั่วตับตัวตับแต่งจมูกแรงนั่งตับทำไมตับหวานต้องสนใจไหมตับหวานต้องสนใจไหมตับหมูตับไก่ให้น้องกินตับ
ตับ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 
โอ้หนักกว่าลูกพี่มันอีก
ตับตับ
ตาลูกพี่เลย
จะไปก็รีบไป
หลีกทางไว้นะ
ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับ
หลีกทางไป
ไปไหมจ๊ะ ไปไหมจ๊ะ
ไม่ไป
ไปกับพี่ธนา
ปล่อยให้ทางนี้นะ
ทำมาหากินสิไม่เฉยทำไม
ไม่ได้เนื้อเลยนะ
สาวใหม่
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กและถ้าเหล็กน้องจงเข้าใจของหวานของมันของเขาแมวแมวพี่สะบัดต้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายตับหมูตับไก่น้องกินตับ
กินตับเหรอ หลีกทางไป
นี่เธอกล้าทำลูกน้องฉันเหรอฮะอย่า เธอกล้าทำลูกน้องฉันเหรอฮะ
ใช่
อย่างนั้นแล้วเธอก็ต้องเห็นดีกับฉันแน่
อย่าเข้ามานะ
ปล้ำเธอเอง
ช่วยด้วย ปล่อยนะช่วยด้วย
จะไปไหน